อีกรอบหนึ่งครับ โอเค โอ้โห อีกรอบหนึ่งก็ได้ rank S แล้ว อุ้ย rank S ออกเลย โอ้โห สวรรค์ทรงโปรดสุดๆนะครับผม ออก ชางฮยอนเลย ลูก กูจะดีใจเลยถ้ามึงออกชางฮยอนให้กู นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับผมนะ วันนี้ไม่รู้ว่าเสียงมันจะแปลกไหมนะครับ พอดีผมใช้ไมโครโฟนของหูฟังนะครับ ปกติผมจะใช้ ไมโครโฟนของตัว PC อ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ดิ เป็น ไมค์ตั้งโต๊ะอ่ะแต่อันนี้ผมใช้ไมค์หูฟังนะครับผม ถ้าคุณภาพเสียงมันต่ำนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า วันนี้รีบจริงๆนะครับ พรุ่งนี้ผมไปสอบ ลาดกระบังนะครับ และผมก็อยากทำคลิปนี้ก่อนสอบนะครับ อยากจะให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย เพราะว่าอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ ผมจะได้ตัวชางฮยอน และผมจะเอาชางฮยอนแน่นอนอยู่แล้วนะ หลายคนจะรู้ว่าผมชอบตัวนี้นะครับ แต่ว่าคือผมก็หวังอยากจะได้ท่านแบล็กมาเหมือนกัน พูดตรงๆนะครับ อยากได้2ตัว เซตเตอร์เนี่ยไม่ต้องมานะครับ อย่ามา แต่ว่าถ้าจะมาเนี่ยมาให้พร้อมกันกับท่านแบล็กนะครับ แบบมาแม่ง2ตัวเลย ตัวสุดท้ายผมจะได้เลือกชางฮยอน มีอยู่ 1,150 ลูกนะครับ มันไม่ใช่ลูกนะมันเป็นเหรียญนะครับ อันนี้ใช้เหรียญนะครับในการสุ่ม 30 นะครับ ต่อรอบ แต่ว่าจะสุ่ม 5 ครั้งนะครับ เป็น 150 งั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ที่รอบแรกครับผม 150 ครับ มาดูกันนะ ตื่นเต้นมาก โอ้โห ไม่มีแววครับ ค้างครับผม นะครับ โหลด rank S หรือเปล่า นี่โหลด rank A เลย <laughs> นะครับ ไปช้าๆครับ ไม่ต้องรีบครับผม นี่ครับ นี่ rank A ครับ เผลอๆแม่งติดลบมาด้วย ดูทรงละ <laughs> เหี้ย ยังไม่ทันพูดเลยนะครับ มันมาจริงเว้ย เนี่ยข้ามไปนะครับ เอฟเฟกต์เยอะนะครับ ไม่ต้องดู นี่ครั้งที่1นะครับผม ความเกลือนะครับ ไปกันต่อครับ ความเกลือ ครั้งที่2ครับผมนะ จะเกลือไหม นะครับ ไอ้เหี้ยมัน ดูงี้เหมือนจะไม่มีนะเนี่ย มันต้องมีแสงลงมา อันนี้คือไม่มีใช่ไหม คือเอฟเฟกต์ โอ้โห ข้ามเถอะ มันไม่มีอะไรให้ลุ้นอะ พูดตรง แต่อย่ารีบมาก อย่ารีบมาก ไม่ใช่อะไร จะหมดละ จะหมดละ <laughs> จะหมดละที่สุ่มเนี่ย โอ้โห ดูดิไม่ออกมาเลยอะ ค้างตลอดเลย มึงโหลด rank S หรือไง ไม่ใช่โหลด rank S มันโหลด มันได้ rank S แล้วไง มันเกลือ มันเลยโหลด rank อื่นมา ติดลบเลยไหม กูดูทรง มันติดลบทุกรอบเลย นะครับ ทำไมวะ มึงมาเป็น A บวกกูก็ไม่โกรธหรอกนะจริงๆ ไป เอา ออกมาเหอะสักตัวหนึ่งนะ เล่นตั้งนาน โอ้โห ไม่ออก <laughs> ไม่ออกจริงว่ะ อันเนี้ยมัน น่าเกลียดอะน่าเกลียดมากอะโอ้หนักหนักข้ามเลย เอ้ย A บวก โอ้ ถ้ามา rank S ไม่โกรธเลย <laughs> ตลกตลก ถ้ามา rank S นะครับ ไม่โกรธ โอ้โห กูโกรธแต่ตรงนี้แหละนะ ออกสักอันนึงเหอะ โอ้โหเหี้ย อารมณ์เหมือนแบบเหมือน rank S มา แล้วมึงก็แบบว่าเหมือนสกัดกูไม่ให้ได้อะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เหี้ยเออ A บวกเว้ย แล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยไอ้สองตำแหน่งเนี่ยมันให้มาสองรอบแล้ว เป็นอะไรมากปะ เออ อีกรอบหนึ่งครับ โอเค โอ้โห อีกรอบหนึ่งก็ได้ rank S แล้ว อุ้ย rank S ออกเลย โอ้โหสวรรค์ทรงโปรดสุดๆนะครับผม ออก ชางฮยอนเลย ลูก กูจะดีใจเลยถ้ามึงออกชางฮยอนให้กู นะครับ อุ้ย ผู้ชาย เดี๋ยวก่อน ท่านแบ็คชางฮยอนเปล่า เจฮยอนยัดโด <laughs> ได้แล้วเว้ย เหี้ยได้ท่านแบล็คแล้วไอ้สัส สวยงามครับผมนะ รอบสุดท้ายมายังไม่รอบสุดท้ายด้วยครับ เอารอบสุดท้ายว่ะมัน100นะครับ มันไม่พอ อะไรครับค้างอีกแล้ว ออกไหม rank S อะ ออกไหมมันไม่ให้ดูด้วยโอ้โหเหี้ย สวยครับ สวยครับ นี่ครับกูเลือกเลย เลือกไม่คิดด้วยเอา อุ้ย ได้ชางฮยอนว่ะแต่นะ setter ไม่ออกนี่อย่าพึ่งผมมีอยู่อีกนะครับสุ่มอีกรอบหนึ่ง กดตรงไอ้ที่ค้างตลอดเลยเกมมันกระโปกหรือไง กด store ใช่ไหม store นะครับ store ไป อยากได้ setter ครับผมเราสุ่ม setter setter อยู่นี่นี่10ลูกครับ800ขอ setter rank S กูขอร้องเหอะ ขอร้องนะ ออกมาเหอะ โอ้โหไม่ออกว่ะ เฮ้ย800เลยนะเว้ย ค้างตลอดเลยมึงเป็นไร800เลยนะ เอาเฮ้ยเอาหายตกไปหนึ่งลูกเดี๋ยวก่อน ข้ามแล้วกัน นะครับมันเกลือแล้วอะทุกคนเนี่ย A บวกหมดเลยครับเนี่ย เฮ้ยแต่มินี่ แต่ก็มีของดีมาให้ชมเนี่ย set as key ไปเลย มีทั้งสองตัวออกค้าง นะครับโอ้โหดูดิ โอ้โห ตัวใหม่ครับ setter ก็ยังไม่มี rank เอ้ยยังไม่ได้ setter อยู่ดีคือมึนมากนะครับ แต่เราได้มาแล้วครับผมบอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้มันอัพ attack ให้แล้วว่ะ เราเน้น speed ดิ ใช่ไหม เออ แล้วก็เน้น อันนี้ นี่ปะท่าน backup งี้แม่งเลย มีเงินตั้ง2 ล้าน <laughs> จะ3 ล้านอ่ะ speed ครับ เน้นอัพ speed ผมรักการอัพ speed มากอะ จำครับ 100อุ้ย โอ้โห อย่าบอกนะต้องลดอันนี้ทิ้งอะ ลดไป โอ้โห เอาไงดีครับทุกคน อันนี้มัน160ขาดอีก จัมมันก็สำคัญ attack ก็สำคัญ อ่ะ นี่แล้วกัน ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกนะครับ ไป นะครับ นี่ ชางฮยอนนะครับ เอาไว้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้รีวิว2ตัวเนาะ งั้นเจอกันนะครับผมมานะครับ สบายใจแล้วขาด setter ทำไมไม่ได้ setter วะ